สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับที่ผมอยู่ในรถ Ford Everest นะครับตัวใหม่ล่าสุดป้ายแดงคันนี้เป็น Sync สามนะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนหน้าจอเลยยกหน้าจอใส่เป็นจอตรงรุ่นนะฮะนี่นะฮะดูชัดๆนะครับนี่นะฮะให้ดูกันชัดๆแบบนี้ อันนี้คือจอตรงรุ่นนะฮะ Ford Everest นะครับก็ถือว่าครบครันนะครับการใช้งานเนี่ยเป็น Android เลยนะครับแล้วก็อ่า multifunction นะที่พวงมาลัยใช้งานได้นะครับนี่นะฮะแล้วก็คันนี้เพิ่มในส่วนของกล้องรอบคันนะครับ สาม ดี เอช ดี Pro นะครับจะมาพร้อมกับเจ้า iDrive mini น่ารักแบบนี้นะครับกดนะฮะกดปุ่มนะครับตัวกล้องจะตัดเราสามารถปรับมุมมองได้หลากหลายเลยนะครับแบบนี้นะฮะจะดูเป็นแบบ ทรี ดี นะครับให้รถหมุนแบบนี้นี่นะครับได้ภาพคมชัดนะครับตัวรถการ calibrate นี่เป๊ะเลยนะครับดูนี่สมจริงแน่นอนผมบอกได้เลยนอกเหนือจากนั้นนะครับกดหยุดนะครับเราสามารถดูกล้องหน้านะครับแบบมุมวายกว้างๆแบบนี้นะครับหรือมุมปกตินะครับมุมด้านบนนะฮะหรือว่ารอบคันแบบนี้นะครับนี่นะฮะด้านหลังแบบมุมวายก็มีนะครับด้านหลังปกติด้านหลังแบบมุมตรงนะครับรวมถึงดูบริเวณนะครับล้อนะฮะซ้ายขวานะครับนี่นี่ยาวเลยนะครับล้อซ้ายขวายาวเลยด้านข้างยาวเลยนะครับนี่นะฮะดูบริเวณล้อซ้ายล้อขวาแบบนี้ได้หมดนะครับผมเนี่ยนะครับแล้วก็บันทึกได้ด้วยนะฮะกล้องตัวนี้นะครับเรียกว่าครบครันนะครับกับ อ่ารถคันนี้จริงๆนะฮะเดี๋ยวกดออกมาก่อนนะครับกดออกจากกล้องมามาดูในส่วนของตัวจอนะครับ ตัวจอเนี่ยเป็นระบบ Android นะครับสามารถใช้งานในส่วนของแผนที่นำทาง Google Map ได้เลยนะครับทัชสกรีนได้นะครับ ครบหมดอ่ะหาพิกัดตำแหน่งเราก่อนนะครับแบบนี้นะครับ ลองเทสซิ สนามบินสุวรรณภูมิ เนี่ยครับใช้คำสั่งเสียงได้นะครับสามารถลิงก์กับ ระบบนะครับของตัวรถได้นะครับผม อ่ะกดออกไปนะครับใช้งานนะครับ Netflix นะครับ YouTube นะครับ มี Play Store ให้ดาวน์โหลดแอปเพิ่มนะครับมี Spotify นะครับมี M X Player นะครับจริงๆแอปในหลากหลายดูทีวีออนไลน์ก็ได้ผ่าน Look ที วี นะครับอ่ะลองกดเข้ามาดูนะครับ นี่นะฮะ ก็ถือว่า ได้จอใหญ่นะครับ ครบครันนะฮะทุกการใช้งานนะครับออกต่างจังหวัดนี่สบายเลยนะครับ อ่าฮะ ไม่เป็นไรอ่าฮะกดข้ามไปนะฮะกดเข้ามา test ดูทีวีออนไลน์นะครับ กดเต็มจอนี่นะครับ คือความคมชัดเนี่ยขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับเดี๋ยวเขาจะปรับภาพให้ชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆตามความเร็วอินเทอร์เน็ตของเรานั่นเองนะครับก็อารมณ์จะเหมือน YouTube กด home ออกมานะครับไปที่ในส่วนของ YouTube บ้างนะครับ นี่นะฮะเจอที่ไหนเล่นก่อนเลยแล้วกันป้าบเขาให้นะครับ นี่ครับ เรียกได้ว่าครบครันทุกการใช้งานนะครับ แล้วเล่นไม่ยากด้วยนะครับ เพราะว่าจอสมัยนี้เนี่ยต้องเป็นแบบนี้แล้วบอกได้เลยเลยฮะ ออปชันครบๆแบบนี้เล่นได้ครบๆนะครับ
ปลอบใจตัวเอง
อ่าฮะอ่าฮะกดความละเอียดเลือกความละเอียดเจ็ดร้อยยี่สิบ
ว่าฉันมาไกลเกินย้อนไปเหนื่อยแทบไม่ไหว
นี่นะฮะ ภาพชัดเลยนะครับ คมกริบนะฮะ เฟรมหน้ากากเนี่ยสำเร็จรูปทั้งชิ้นนะครับ เข้าช่องเดิมของตัวจอได้เลย นี่นะครับ เรียกว่าครบจริงๆ ตรงจริงๆนะครับ เนี่ยนะครับ เล่นได้ครบหมดแบบนี้นะครับ ก็ sync กับบลูทูธ multifunction ที่พวงมาลัยเนี่ยครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงตรงนี้ใช้งานได้นะครับ ครบจริงๆกับรถ Ford Everest ป้ายแดงคันนี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ที่ใช้รถ Ford Everest Sync สามนะครับ แล้ว อยากได้จอระบบ Android แล้ว อยากเปลี่ยนจอแล้ว อยากได้การใช้งานฟังก์ชันครบๆ ล้ำๆแบบนี้นะครับ ก็เชิญได้เลยนะครับ ที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ที่เดียวนะครับ เบอร์โทร ศูนย์สอง ครับ สามแปดสาม สี่ห้าห้าห้า นะครับ หรือว่าพิมพ์ at sign นะครับ ตามด้วย Mirage Audio นะครับ เข้ามาสอบถามทาง Line at Official ของเราได้นะครับ ก็ก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube นะครับ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ภายในรถนะครับ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ